สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบนที่ช่อง Benya Channel อีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีกุมภ์นะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ในช่วงครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าภาพรวมนะคะ ที่ทางชาวราศีกุมจะต้องพบเจอนะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ยก็ต้องบอกว่า งานต่างๆเนี่ยจะมีโครงการใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นตำแหน่งหรือหน้าที่การงานใหม่ๆที่คุณจะต้องได้รับมอบหมายในปีที่จะถึงนี้นะคะ แล้วก็งานที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายนะคะ รับราชการทหารตำรวจต่างๆ ผู้พิพากษาทนายความนะคะ ถือว่าดีในปีนี้นะคะ แล้วก็งานที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติก็ดีอีกเช่นกันนะคะ งานที่ทำในปีที่ผ่านมานะคะ มีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะยังทำงานนั้นๆไม่แล้วเสร็จนะคะ ก็ต้องบอกว่าปีนี้ อาจจะต้อง ยังมีการกลับไปแก้ไขบางงานบางอย่างที่คุณทำค้างเอาไว้ในปีที่แล้วนะคะ ก็ช่วงต้นปีที่จะถึงนี้อาจจะเป็นการแก้ไขงานในส่วนของที่ทำค้างค้างไว้ในปลายปีที่ผ่านมานะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ภาพรวมก็คือต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินเอาไว้สักนิดนึงนะคะ ให้จัดสรรเงินก่อนที่จะใช้นะคะ เพราะว่ามันจะหมายความว่าคุณเนี่ยจะใช้ไปโดยที่คุณจะไม่เหลือเก็บเลย ไม่ได้หมายความว่าคุณจะช็อตนะคะ แต่หมายถึงว่าคุณจะ เอ่อ ต้องวางแผนอะวางแผนในการจะใช้ ไม่งั้นคุณจะไม่เหลือเก็บในเดือนในช่วงครึ่งปีแรกที่จะถึงนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักเนี่ย ต้องบอกว่าคนโสดเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีคน เอ่ออายุเยอะกว่านะคะ อายุมากกว่าคุณเนี่ยให้ความสนใจในตัวคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นคนเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ สำหรับคนโสดก็ ก็ดูให้ดีๆก่อนนะคะ เพราะว่ามีแนวโน้มว่าคุณอาจจะ เจอพบเจอใครที่เอ่อคุณสนใจหรือเขามาสนใจคุณได้จากการจากงานหรือการเข้าสังคมต่างๆนะคะ หรือเป็นไปได้ว่าจะพบจากโซเชียลนะคะ หรือแอปพลิเคชัน เอ่อหาคู่อันนี้ก็ลองดูนะคะ แล้วก็ระมัดระวังกันไว้สักนิดนึง เพราะว่า บางคู่บางคนก็เจอคนที่ดีนะคะ ในโซเชียลบางคนก็อาจจะเจอคนโดนหลอกได้ อันนี้ก็ระมัดระวังไว้ด้วย ส่วนคนมีคู่นะคะ มีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์หรือมีบุตรได้ในช่วงครึ่งปีแรกนี้นะคะ ก็ ลองดูนะคะ อาจจะต้องพยายามกันอีกสักนิดนึงนะคะ มีแนวโน้มที่จะคุณคุณจะมีบุตรแล้วก็ตั้งครรภ์นะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะ ระมัดระวังเรื่องของน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ จากปีก่อนหน้านะ อันนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่ ต้นปีมีปาร์ตี้สังสรรค์เยอะก็ให้ระมัดระวังเรื่องน้ำหนักตัวกันสักเล็กน้อย มาเจาะลึกในเรื่องของรายเดือนแล้วกันแล้วกันนะคะ ในเดือน เอ่อมกรานะคะ ก็ต้องบอกว่าคุณเนี่ยจะได้ เอ่อ จะมีคนทำให้คุณเนี่ยผิดหวัง หรือ มีคนที่สัญญาอะไรกับคุณไว้น่ะแล้วไม่สามารถจะทำตามสัญญาที่ให้กับคุณไว้ได้นะคะ อันนี้จะทำให้คุณน่ะผิดหวังเสียใจได้ในช่วงมกราที่จะถึงนี้นะคะ การงานเนี่ยก็ต้องบอกว่า มีปัญหานะคะ เกิดเพิ่มเกิดขึ้นพร้อมๆกันหลายๆเรื่องพร้อมๆกันให้คุณแก้ไขนะคะ คุณอาจจะแบกภาระหรือหรือรับมือแทบไม่ทันในเดือนมกราที่จะถึงนี้นะคะ สำหรับ คนโสดนะคะ ก็อย่างที่บอกไปในภาพรวมเนี่ย ในเดือน มกราเนี่ยมีแนวโน้มที่จะพบเจอ คนที่ถูกใจนะคะ ในเดือนมกราคมนี้มกราคมนี้นะคะ แต่ว่าให้ดูดีนะคะ ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่คนที่ดีที่สุดนะคะ ลองดูลองพิจารณาดูอย่าเพิ่งตัดโอกาส แต่ว่าให้คุยเอาไว้เฉยๆก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจรีบคบ เพราะว่าเป็นไปได้ว่าในเดือนอื่นๆ หรือเดือนถัดๆไปเนี่ย คุณอาจจะพบเจอใครบางคนที่ เอ่อเป็นตัวเลือกเพิ่มเข้ามาได้นะคะ ในช่วงเอ่อมกราเนี่ย เจอเจอใครสักคนเนี่ย ก็ให้รับพิจารณาไว้อย่าเพิ่งปฏิเสธนะคะ แล้วก็เดือนกุมภาเนี่ยเป็นเดือนที่ต้องบอกว่าการเงินดีมากสำหรับชาวราศีกุมนะคะ เป็นเดือนที่ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือค้าขายเนี่ย มีแนวโน้มว่าคุณจะได้เงินก้อนนะคะ หรือทำมาค้าขายเนี่ย ก็จะมีลูกค้าหรือมีการดีล เพิ่มเติมในการทำธุรกิจเพิ่มมากขึ้นนะคะ ทำให้เงินการเงินของคุณเนี่ยดีขึ้น ส่วนคนที่ทำงานประจำเนี่ยเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะได้รับโบนัสในเดือนนี้นะคะ เพราะว่าบางบริษัทก็จ่ายโบนัสเป็นเงินก้อนให้กับ พนักงานเนี่ยในช่วงเดือนกุมภานะคะ แล้วก็มีแนวโน้มนะคะที่เดือนนี้จะหมายถึงว่าบางคนอาจจะมีแพลนแต่งงานกันในเดือนนี้นะคะ ก็เป็นเดือนที่ดีที่เหมาะที่จะมีพิธีมงคลสมรสนะคะ ส่วนเดือนมีนาคมนะคะ ต้องบอกว่างานหนักแล้วก็เหนื่อยพอสมควรนะคะสำหรับชาวราศีกุมที่จะเจอ คืองานเนี่ยเหมือนโหลดมาที่คุณอยู่คนเดียวเลยนะคะ ไม่ไม่ได้กระจายไปที่เพื่อนร่วมงานหรือคนที่คุณทำงานร่วมอยู่ด้วยนะคะ งานมันเหมือนมากองอยู่ที่คุณคนเดียว อันนี้ก็ให้จัดตารางคิวงานให้ดีนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะค่อนข้างจะตีกันนิดนึง แล้วก็การเงินนะคะยังดีอยู่นะคะ ยังมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เดือนกุมภานะคะ แล้วก็คนโสดนะคะ ก็ จะมีความรู้สึกเหงาๆนิดนึงในเดือนนี้นะคะ ลองลองดูนะคะว่าว่าคุณอาจจะเจอ ใครในช่วงต้นปีนะคะ แล้วก็ในเดือนมีนาเนี่ยอาจจะ เหงาๆนิดสักเล็กน้อยนะคะ ในเดือนเมษานะคะ มาต่อกันที่เดือนเมษาก็ต้องบอกว่าจะได้รับงานใหม่ๆนะคะ เป็นไปได้ว่าอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่เกิดขึ้น การเงินดีนะคะ เป็นเดือนที่คุณน่ะมีเสน่ห์นะคะ อาจจะทำให้คุณมีคนที่เข้ามาสนใจคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะ จากช่วงต้นปีที่กล่าวถึงไปนะคะ ในเดือนมีนาคุณก็ยังฮอตอยู่เหมือนเดิม เอ้ย ในเดือนเมษาสิ คุณก็ยังฮอตอยู่เหมือนเดิมนะคะ มาต่อกันที่เดือนพฤษภาคมนะคะ มีการแข่งขันทางการงานทางการเงินค่อนข้างสูงนะคะ ในการในคนที่ทำธุรกิจการค้านะคะ ก็ต้องบอกว่าคู่แข่งทางธุรกิจค่อนข้างมากนะคะ แต่ว่า คุณก็ ใช้ประสบการณ์ที่มีนะคะ ทำให้คุณผ่านพ้นวิกฤตไปได้นะคะ อาจจะสามารถชนะคู่แข่งได้นะคะ แต่ว่าก็ทำให้คุณเนี่ย เหนื่อยแล้วก็หืดขึ้นคอกันเลยทีเดียวสำหรับเดือนพฤษภาคมนะคะ อันนี้ก็เอาใจช่วยแล้วก็เตรียมรับมือแล้วก็วางแผนทางธุรกิจแล้วก็การงานเอาไว้ให้ดีนะคะ เหนื่อยหนักสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ เดือนมิถุนายนนะคะ จะเอ่อจะต้องบอกว่าในช่วงของเดือนมิถุนายนนะคะ ก็ต้องบอกว่าธุรกิจ ของคุณเนี่ยเป็นไปอย่างสวยงามนะคะ เป็นไปในทางที่ดีนะคะ ยิ่งคนที่ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจความสวยความงามนะคะ หรือขายของใช้ของผู้หญิงหรือของที่เกี่ยวพันกับผู้หญิงเนี่ย ถือว่าดีมากนะคะ ในเดือนมิถุนายน ถ้าถามถึงหนี้สินนะคะ หากก่อนหน้านี้มีใครหยิบยืมเงินของคุณไปนะคะ ก็ต้องบอกว่า เอ่อไม่ได้ถึงกับเป็นหนี้ศูนย์ทีเดียวนะคะ แต่ว่า เอ่อลูกหนี้เนี่ยจะไม่จ่ายตามกำหนดที่เคยให้สัญญากับคุณไว้นะคะ อาจจะ ถูกเลื่อนหรือผัดผ่อนไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เอ่อให้ดูให้ดีนะคะ ต้องคอยดูนะคะ ถ้าเป็นไปได้อย่าให้ใครหยิบยืมเงินเป็นดีที่สุดนะคะ ก็อันนี้เป็นภาพรวมครึ่งปีของชาวราศีกุมภ์นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ เดี๋ยวยังไงเราก็จะมาทำ Pick a Card ให้กับเพื่อนๆอีกที อย่าลืมติดตามชม ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Benya Channel มาโดยตลอดนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ